ดูดวงชาวราศีเมษ หนึ่งในล้านจะเจอ ดวงเหนือคนอื่น ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้อย่างแย่งชิงดี ดวงชาวราศีเมษต้องแย่งกันนะผมไม่แย่งไม่ได้ดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็ต้องแย่งกันหน่อยสิใครๆก็อยากได้แต่ว่าท่านคือหนึ่งในล้านก็ท่านเหนือคนอื่นท่านก็ต้องสู้เต็มกำลัง เหรียญใหญ่เบอร์เริ่มเอ็ดมันเข้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียงดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งสองเหรียญ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครับผมทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองท่านจะได้รับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ได้พบได้เจอได้หันหลังได้กับใครบางคน นะผมดวงชะตานี้ได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องแต่ต้องเป็นยังไงครับต้องเป็นไปตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองจัสติกตกตำแหน่งในดวงชะตากฎบ้านกฎเมืองกฎแบบแผนประเพณี ปู่ฤาษีสองแสงตะเกียงทองแปลว่าดวงนี้ให้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังให้มองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งไฮประเพน ครับให้ท่านเอาจริงเอาจังนั่นเองอย่าไปนั่งล้อเล่นกับชีวิตตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตเดินมาต้องขัดรองเท้าแบบนั้นอย่างอย่างนั้นมันล้อเล่นกับชีวิตเพราะฉะนั้นท่านโตขึ้นมาท่านต้องจัดหนักจัดเต็มจบปริญญาด็อกเตอร์เป็นจองหวนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบไล่ได้เป็นที่หนึ่งเจ้าคนนายคนนะครับผมเพราะฉะนั้นในคนบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับผมแต่แฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวใครที่ไหนครับตกตำแหน่งก้าวไม้เท้าแล้วผมยิ่งใหญ่ไหมล่ะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องยืนอยู่คนเดียวมันเหงามันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆการชิงไหวชิงพริบมันบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Magician สายญาณตัวเทพ นำพาซึ่งความประสงค์เร็จการพลิกเปลี่ยนแปรผัน ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ตรงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The World ครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองสำคัญมากสำหรับตัวท่านให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย ระบบการชิงไหวชิงพริบสำคัญก็จริงแต่ยังไงก็แล้วแต่ High Priestess ก็สำคัญกว่า ครับท่านต้องทำตัวให้สูงส่งมีอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบังคับก็จริงแต่ปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะแก้ไขปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันไปได้ The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The Empress มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสดี โอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคล อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดังมีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่งชลด ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านสามเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ เพราะฉะนั้นดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
สำหรับเหล่าชาวราศีเมษเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ด้วยพลังงานที่แรงกล้า และความมุ่งมั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีเมษเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสกับความท้าทายที่น่าตื่นเต้น และการเติบโตในหลากหลายมิติของชีวิต พลังงานของเดือนนี้จะส่งผลให้ชาวราศีเมษรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในทุกด้านของชีวิต ด้านการงาน การก้าวข้ามขีดจำกัด และการเติบโต เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับการเติบโตในเส้นทางอาชีพของชาวราศีเมษ คุณจะพบว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นในการแสดงความคิดเห็น และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงาน ลักษณะเป็นความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของราศีเมษจะปรากฏชัดเจนมากขึ้น และเป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือการปรับปรุงกระบวนการทำงานที่เก่า ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานขาย คุณอาจได้รับโอกาสในการพัฒนากลยุทธ์การขายใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของทีม หรือหากคุณทำงานในสายงานสร้างสรรค์ เช่นงานโฆษณาหรือการออกแบบ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณไหลลื่น และได้รับการยอมรับจากลูกค้าหรือหัวหน้างาน อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังเรื่องของความร้อนรนและการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป ธรรมชาติของราศีเมษที่ชอบการกระทำที่รวดเร็ว อาจทำให้คุณมองข้ามรายละเอียดสำคัญไป ช่วงกลางเดือนจึงเป็นเวลาที่เหมาะสมในการชะลอความเร็วลงสักเล็กน้อย และทบทวนแผนงานให้รอบคอบมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงในอาชีพ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน ที่โอกาสใหม่ๆ จะเริ่มเข้ามาในชีวิต คุณอาจได้รับการติดต่อจากนายจ้างที่คุณสนใจ หรือมีโอกาสในการขยายเครือข่ายทางอาชีพ ที่จะเป็นประโยชน์ในระยะยาว การทำงานเป็นทีมในเดือนนี้จะเป็นจุดแข็งของคุณ แม้ว่าราศีเมษจะมีลักษณะที่ชอบความเป็นอิสระ แต่เดือนนี้พลังงานจะส่งเสริมให้คุณสามารถผสมผสานการเป็นผู้นำกับการเป็นสมาชิกทีมที่ดีได้อย่างลงตัว ตัวอย่างเช่นในการประชุมทีม คุณจะเป็นคนที่คิดได้เร็ว และเสนอแนะทางออกที่ปฏิบัติได้จริงทำให้เป็นที่พึ่งพาของเพื่อนร่วมงาน ด้านการเงิน การลงทุนและการจัดการที่ชาญฉลาด เรื่องการเงินในเดือนนี้จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีเมษ เพราะจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้และการลงทุนที่น่าสนใจเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจจะเกินความจำเป็น ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนสถานการณ์ทางการเงินของคุณ คุณอาจพบว่ามีรายจ่ายบางอย่างที่สามารถลดลงได้ หรือมีโอกาสในการหาแหล่งรายได้เสริมจากทักษะหรือความสามารถพิเศษที่คุณมี ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีความสามารถในการถ่ายภาพ คุณอาจเริ่มครับงานถ่ายภาพในช่วงเวลาว่างเพื่อเป็นรายได้เสริม หรือหากคุณมีทักษะด้านการเขียน อาจลองเขียนบทความหรือเนื้อหาให้กับเว็บไซต์ต่างๆ การลงทุนในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ธรรมชาติของราศีเมษที่ชอบการเสี่ยงและการลงทุนที่กล้าหาญอาจทำให้คุณสนใจในการลงทุนแบบใหม่ๆ หรือการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูง แต่คุณควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนที่อาจมีข่าว หรือข้อมูลที่ทำให้ตลาดการเงินผันผวน สำหรับเรื่องการออม เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการปรับแผนการออมเงินให้เหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาว คุณอาจพิจารณาการแบ่งเงินออมเป็นส่วนๆ เช่น เงินสำรองฉุกเฉิน เงินสำหรับการลงทุน และเงินสำหรับเป้าหมายระยะยาวอย่างการซื้อบ้านหรือการเกษียณ การใช้จ่ายในเดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการลงทุนในตัวเอง เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การเข้าฟังสัมมนา หรือการซื้อหนังสือและคอร์สออนไลน์ที่จะช่วยพัฒนาความรู้และทักษะในการทำงาน เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว อย่างไรก็ตามคุณควรระวังการใช้จ่ายแบบฉับพลัน หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่อาจมีการชักชวน ให้ใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์ การตั้งงบประมาณรายเดือนและการติดตามการใช้จ่าย จะช่วยให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น ด้านความรัก ความอบอุ่น และการเติบโตของความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ พลังงานความรักจะเข้มข้นและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ในการพบเจอคนที่พิเศษที่อาจเป็นคู่ชีวิตในอนาคต ลักษณะนิสัยที่มีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองของราศีเมษจะเป็นจุดดึงดูดที่สำคัญในเดือนนี้ ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขยายวงสังคม และการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ คุณอาจพบจับคนที่น่าสนใจในที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในงานเลี้ยงของเพื่อน ในคลาสออกกำลังกาย หรือในกิจกรรมอาสาสมัคร ความกล้าหาญในการเริ่มต้นบทสนทนา และการแสดงความสนใจของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความประทับใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณไปงานแต่งงานของเพื่อนในเดือนนี้ อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับคนใหม่ๆที่นั่น เพราะอาจมีใครบางคนที่จะกลายเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณ หรือหากคุณสนใจการออกกำลังกาย การสมัครเอฟฟิตเนสใหม่ หรือเข้าร่วมกลุ่มวิ่ง อาจทำให้คุณได้พบกับคนที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังไม่ให้ความหุนหันพลันแลนของราศีเมษเข้ามากระทบต่อการสร้างความสัมพันธ์ ความรักที่แท้จริงต้องการเวลาในการเติบโต การรีบร้อนเกินไปอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกดดันและถอยห่าง ช่วงกลางเดือนจึงเป็นเวลาที่ดีในการฝึกความอดทน และการสร้างฐานความรู้จักกันให้แข็งแรงมากก่อน สำหรับการหาคู่ผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เดือนนี้ จะมีโอกาสสูงในการได้รับการตอบรับที่ดี คุณควรใส่ใจในการทำโปรไฟล์ให้น่าสนใจ และแสดงบุคลิกที่แท้จริงของคุณ รูปภาพที่แสดงความมั่นใจและรอยยิ้มที่อบอุ่นจะเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดความสนใจ สำหรับคนมีคู่สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่การเติบโตและความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์จะได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยความอบอุ่นและการสื่อสารที่เปิดเผยมากขึ้น ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเดินทาง การตกแต่งบ้าน หรือแม้แต่การวางแผนทางการเงินระยะยาว การที่คุณแสดงความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์นี้ จะทำให้คู่รักรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การที่คุณเป็นคนริเริ่มการสนทนาเรื่องการประหยัดเงินเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ หรือการวางแผนพักผ่อนมันวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงจะแสดงให้เห็นว่าคุณมองความสัมพันธ์นี้ในระยะยาวและพร้อมที่จะลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีร่วมกัน การสื่อสารในเดือนนี้จะมีความสำคัญเป็นพิเศษ ราศีเมษที่มักจะตรงไปตรงมา ควรฝึกการพูดในลีลาที่อ่อนโยนมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องพูดเรื่องที่อาจทำให้คู่รักไม่พอใจ การแสดงความเข้าใจและการฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ต้องการการปรับตัวจากทั้งสองฝ่าย อาจเป็นเรื่องของการทำงานที่เปลี่ยนแปลง การย้ายที่อยู่ หรือการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน สิ่งสำคัญคือการสนับสนุนซึ่งกันและกันในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ความเข้าใจและความอดทนจะเป็นกุญแจสำคัญ ในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น การแสดงความรักและความห่วงใยในเดือนนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่แพงหรูหรืออลังการ แต่ควรในการแสดงออกที่มาจากใจจริง และความเข้าใจในสิ่งที่คู่รักต้องการ ตัวอย่างเช่น การทำอาหารมื้อพิเศษให้คู่รัก การเขียนจดหมายรักเล็กน้อย หรือการจัดช่วงเวลาพิเศษให้กันและกัน ในยามที่ทั้งคู่ว่างจากงาน สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง ความมั่นใจและความกล้าหาญของราศีเมษจะช่วยให้คุณสามารถเปิดประเด็นนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ และหากทั้งคู่มีความรู้สึกในทิศทางเดียวกัน นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนที่สำคัญสำหรับอนาคต สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีเมษ ในด้านการงานคุณจะได้แสดงความสามารถและภาวะผู้นำที่โดดเด่น ในด้านการเงินจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้และการลงทุนที่น่าสนใจ และในด้านความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่จะได้สัมผัสกับความอบอุ่นและการเติบโตของความสัมพันธ์ สิ่งสำคัญที่ชาวราศีเมษควรจำไว้ในเดือนนี้คือการสร้างความสมดุลระหว่างความกระตือรือร้นตามธรรมชาติ กับความรอบคอบในการตัดสินใจ การฟังผู้อื่นและการเปิดใจรับคำแนะนำจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์และมีความหมายมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลาย ๆ ด้านของชีวิต และความทรงจำดีๆ ที่กูจะสร้างขึ้นในเดือนนี้ จะเป็นสิ่งที่คุณจะนึกถึงด้วยความยิ้มแย้มในอนาคต